อูรุสะกับลิเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และคิดว่าใครไปแอบดูพวกเธออาบน้ำจริงๆ ใครที่เห็นแบบนั้นก็รีบอธิบายให้กับทั้งสองสาวเข้าใจ และในขณะที่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้น ซาเลตก็ได้รายงาน ว่าเธอพบสิ่งผิดปกติที่รถม้าขององค์หญิง ดูเหมือนว่าคนขับรถม้าจะทำร้ายทหารองครักษ์ ใครที่รู้แบบนั้นก็ตกใจ แต่นี่ก็ยืนยันได้แล้วว่าการตายขององค์หญิงนั้น มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ใครพอรู้แบบนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปยังรถม้าขององค์หญิงทันที ตัดมาที่รถม้า หลังจากที่คนขับรถมาสังหารทหารองครักษ์ไปจนหมด คนขับรถม้าคนหนึ่งก็ได้เอาถุงอัคระอะไรบางอย่างออกมาวางไว้ และเตรียมตัวที่จะหนี แต่ในตอนนั้นพวกใครก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ซะก่อน ใครก็ได้ใช้เวทมนต์เสริมความเร็ว เพื่อเข้าไปจัดการกับคนขับรถมาทันที และหลังจากที่จัดการกับคนขับรถมาได้หมดแล้ว ใครก็ได้บอกให้เซรันรีบไปดูองค์หญิงที่อยู่ในรถม้า ซึ่งก็ดูเหมือนว่าองค์หญิงนั้นจะยังมีชีวิตอยู่ ในตอนนี้เธอก็แค่สลบไปเท่านั้น ใครพอรู้แบบนั้นก็ได้บอกให้ทุกคนระวังตัวเอาไว้ เพราะไม่แน่ว่าบริเวณนี้อาจจะมีพวกลอบโจมตีอยู่อีกก็ได้ ใครก็ได้บอกให้เซรันคุ้มกันองค์หญิงเอาไว้ แต่ไม่นานพวกใครก็ได้ถูกพวก monster รุมล้อม ใครที่เห็นแบบนั้นก็ได้แบ่งกลุ่มเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งพวก monster ก็มีจำนวนเยอะมาก นั่นก็เลยทำให้พวกใครต้องต่อสู้กันอย่างยากลำบาก ในตอนนั้นใครก็ได้ถามกับเซรันว่าสามารถขับรถมาได้ไหม เซรันที่ได้ตรวจสอบรถม้าก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะบังเหียนของรถม้าได้ถูกตัดขาดแล้ว ในตอนนั้นสถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีก เมื่อพวกใครได้ยินเสียงฝีเท้าขนาดใหญ่ที่กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ใครที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นจะต้องเป็นเสียงฝีเท้าของไฮด้าแน่ ซึ่งใครก็คิดที่จะออกไปต่อกรกับไฮด้าด้วยตัวคนเดียว เพราะตอนนี้ความปลอดภัยขององค์หญิงนั้นต้องมาก่อน ใครก็ได้ฝากให้พวกเซรันนั้นดูแลที่นี่ และช่วยปกป้ององค์หญิงไว้ให้ได้ ลิเซ่กับอูรุสะที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจที่ใครคิดจะไปต่อสู้กับไฮด้าด้วยตัวคนเดียว ใครก็บอกมันนั้นไม่มีทางเลือก และนี่ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ทั้งสองคนที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจและได้อวยพรให้ใครกลับมาอย่างปลอดภัย และหลังจากที่ใครไปแล้ว ลิเซ่กับอูรุสะก็ได้ร่วมมือกันจัดการกับพวก monster ที่